สวัสดีนะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะเราก็จะมาแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าแล้วก็ไปแกล้งพี่เคนกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราจะมีสัตว์ป่าตัวไหนมาแปลงร่างกันบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไปแกล้งพี่เคนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็น badger นะคะ เจ้า badger เนี่ยมันจะมีความดุอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะไม่ดุกับพี่เคนสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าเราจะมาสร้างความป่วน เพราะเขาเนี่ยเลี้ยงลูก badger ไว้เยอะมากเลยแหละ ดูดิ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย
ว้าเอาชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่มันแสนสุขจุงเบยดูสิแต่ badger ตัวน้อยน่ารักดุกดิกเต็มไปหมดเลยอ้าวกินข้าวกันเยอะๆนะเด็ก
น้องหมูเอ้ยอยากกินเนื้อหมู
ๆอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากัดหมูเดี๋ยวเจ้า
อยากกินเนื้อหมูเลยนะ
badger เฮ้ยปกติก็ไม่ได้ใจร้ายกัดหมูทำไมอ่ะไอ้น้องหมูอ้าวเฮ้ยตายเลยอ่ะ
อันนี้อยากกัดอะ ไหนเนื้อหมูมาแล้ว
โอ้ไม่โอ้โหเจ้า badger มันกินน้องหมูไปแล้วเหรอโอ้โอ้กัดพี่เคนทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันตัวไหนตัวไหนมันกัดอ้อโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้โห
เงียบเงียบของเงียบเงียบหน่อย
อุ้ยกัดเจ็บกัดเจ็บโอ้โหตายแล้วว่ะ
ไม่เคยเห็น badger เหรอ
เฮ้ย
badger มันดูไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ
มันเป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าเนี่ยตายแล้วว่ะตัวไหนมันแพร่เชื้ออ้อโอ้โหออกมาหมดเลยเดี๋ยว
ออกมาหมดแล้ว
ยศทุกคนก็เข้าไปกันเอาตายแล้วโอ้ไม่ badger พี่เคนหลุดมาหมดแล้วอ่ะ
แต่ว่า badger เลือดก็จะน้อยหน่อยนะมันจะมีหลอดเลือดอยู่แค่ห้าดวงเองแหละ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกลับเข้าไปแล้วทุกคน
ฉะนั้นจะแกล้งเขาก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ
เอาหมดการโออุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานนะโอ้โหหมดเลย
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาแปลงร่างเป็นนี่เลยยีราฟเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะอ๋อไปตัดไม้เหรอไปช่วยเขาตัดไม้ดีกว่านะเพราะว่ายีราฟเนี่ยมันชอบกินพวกใบไม้กับแอปเปิ้ลผลไม้ใช่ไหม
ฮ่า ต้องรีบซ่อมรั้วแล้วดูสิเจ้า badger มันหลุดไปหมดแล้วอ่ะ
ง่ำง่ำง่ำ
อาจีเฮ้ยตกใจหมดเลยเอ้าคุณยีราฟมากินใบไม้เหมือนกันเหรอเฮ้ยกินแต่ใบไม้ดิเอาไม้พี่เคมาทำไมอ่ะเฮ้ยนี่ไหนเดี๋ยวนี้ไหนกินไม้เป็นปลวกหรือไงเนี่ยเฮ้ย
กินไม้เข้าไปด้วย ก็แบบว่าช่วงนี้อดอยากกันนะ
โอ้โห มันกินไม้หมดทั้งตอเลยตายแล้วว่ะนี่มันยีราฟหรือปลวกกันแน่เนี่ย
ไม่ใช่ปลวกฉันคือยีราฟ
อันนี้นี่นี่หิวเหรอเอาหวีดไปไปพี่เคมีหวีดเต็มเลยนะ
ไม่อยากกินหวีดอ่ะ
อยากมาอยู่บ้านเดียวกับพี่เคนหรือเปล่า
เดี๋ยวครับขนมปังกินดีกว่านี่นี่เคยเห็นเปล่ายีราฟครับขนมปังอ่ะ
ชอบใช่ไหมล่ะหวีดเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
พงกหัวได้ด้วยนะ
ทำไมยีราฟมันมีกล่องคาร์บด้วยอ่ะเอ๊ะทำอะไรวะ
ครับขนมปังได้ด้วยนะเคยเห็นแล้วเปล่า
เฮ้ยคุณยีราฟทำอะไรอ่ะเอาเฮ้ย
อ่ะให้มีอยู่สามอันพอดีเลย
เฮ้ย ผีผีผีหลอกนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยีราฟมันเอามาหวีดพี่เคไปทำเป็นขนมปังเฉย
ว้ายีราฟฉลาดเคยเห็นเปล่า
ก็อย่างนี้นะน่ะเลี้ยงไว้กับฟาร์มคุณชาวบ้านจุงเบยถ้าเกิดใส่หวีดเข้าไปแล้วยีราฟทำขนมปังออกมาเนี่ยเราก็จะได้ชาวบ้านเต็มไปหมดเลยโอ้โหนี่มันฟาร์มยีราฟอัตโนมัตินี่นา
โอ้โหคิดขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่ใช่ผลผลิตของนายนะ
ว้าวิถีคนขี้เกียจเอาเฮ้ย
<laughs> อยู่ในนั้นนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วขังพี่เคมาทำไมเนี่ยอ้าวเฮ้ยแล้วพี่เคจะออกไงอ่ะประตูก็ไม่มี
นายก็ผลิตขนมปังมาให้ฉันกินไง
เฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยยีราฟกัดด้วย
<laughs> อ๋ออ๋อ
นี่นะนี่นะเลี้ยงไม่เชื่องเลี้ยงไม่เชื่องอุตส่าห์ให้หวีดไปกลับมานี่เลยเจ้ายีราฟอ้าวเฮ้ย
โอ้ยมีเลือดสองชั้นไม่กลัวหรอกนะ อ๋อว่ายน้ำดีกว่า
เฮ้ยนั่นมาอะไรกันน่ะยีราฟว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ
ดำน้ำหนีดีกว่าบุ๋ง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 
โอ้ย น่ากลัวจุงไปดีกว่า
ไม่เคยเห็นยีราฟว่ายน้ำได้ใช่ไหมล่ะ
แถวนี้มาอะไรกันล่ะเนี่ยสัตว์ป่าแถวนี้เริ่มนิสัยแปลกๆนะ
เป็นตัวอื่นดีกว่า ตอนนี้ไม่ work ละ เราจะมาแปลงร่างเป็นสัตว์ดุร้ายอย่างเช่นเจ้าสิงโตบ้างดีกว่านะเขามีความสามารถพิเศษในการคำรามได้ แล้วก็มีเลือดที่สองชั้นครึ่งเลยนะเรียกได้ว่าไม่ตายง่ายๆแน่นอนอยู่ไหนล่ะโอ้ยมาเป็นเหยื่อให้ล่าหน่อยดิอ๋ออยู่กับคุณชาวบ้านเล่ใช่เปล่ากำลังแลกของอยู่อะดิ
โอ้ไปขายแพงจังเลยเนี่ยลดหน่อยได้ไหมอ่ะ
กระโจนเข้าไปเลยไอ้วงแตกแล้ววงแตกแล้ว
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยสิงสิงโตทุกคนหนีแล้วลามาหน่อยลามาหนีไป
เดี๋ยวเราต้องเพิ่มความแรงอะถือดาบก่อน <laughs> อ๋อ
แย่แล้ว โอ้โหตายแล้ววะนี่แน่นี่แน่โดนโดนเฮ้ยนี่แน่นี่ต้องปกป้องคุณชาวบ้านนี่แน่โอ้โห
อ๋อฟันเหรอฟันเหรอ อ๋อ ไม่สะทกสะท้าน เธอเธอ
โอ้เจ็บเจ็บจุงโอ้ยทำไมสิงโตมันดูเงี้ยโอ้แย่แล้วกงเกาะเราก็ยังไม่มีจะสู้สิงโตได้ยังไงเนี่ย
<laughs> มีเกราะป้องกัน อ้าว
โอ้ไม่คุณชาวบ้านเล่ไปซะแล้วว่ะเฮ้ยมันจะไปไหนอะ
ไม่รอดไม่รอด <laughs> อุ้ยมีแกะด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหยุดนะ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องปล้นแกะ
เฮ้ย นั่นมันฟาร์มแกพี่เคนหยุดเดี๋ยวนี้นะสิงโตไอ้นี่นะเออโอ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลากแกะเลยนะ มันต้องเข้ามาเลย ฟาร์มแกะของนายน่ะเหรอ
น้องแกน้องแกพี่เคน
จะเหลือแค่ชื่อเท่านั้นแหละ
โอ้ไม
เราจะสังหารแกะให้หมดเลย
่ หน่อยแน่เฮ้ย
อยากได้เนื้อแกะอยู่พอดีเลย
ต่อให้เราตายเราต้องปกป้องน้องแกะให้ได้สักตัวก็ยังดีโอ้โหหมดเลย
<laughs> หมดแล้วเรา
โอ้ไม่โอ้โหน้ำเนิมมันก็ไม่เหลือเดี๋ยวกันพังหมดแล้วเนี่ย
ไม่เลยแล้ว <laughs> ถ้าเรามาไม่มีทางเหลือหรอก
ไอ้เจ้าสิงโตบอลทำลายหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทั้งหมดนั่นแหละและเนรนาดหมดแล้ว
เอ้ยวันนี้กินเนื้อสิงโตก็ได้หน่อยแน่ไปไหนละ
นี่ยังแค่เบาๆนะเดี๋ยวต้องเจอหนักกว่านี้นะเราจะทำให้พี่เคนเจอศึกหนักเดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นหมีโคล่าก็จะดีนะฟึบแปลงเป็นสัตว์น่ารักน่ารักบ้าง <laughs> อุ้ยดูดิมันนั่งได้ด้วยอะหมีโคล่านั่งได้ด้วยเฮ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยแต่ว่าแถวนี้ไม่เห็นมีใบยูคาลิปตัสให้กินเลยอ่ะ
ว่าการที่เรามาชีวิตรอดอยู่กลางป่าจะไม่ work ซะแล้วเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าโคอาล่าน้อยบีดมันยังไม่ทันโตเลยเดี๋ยวก่อนโอ้ยพังหมดแล้วอ่ะ
ขอกินหน่อยตอนนี้หิวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอมันโตกันสิโอ้โห
มาแย่งของกิน
เฮ้ยสัตว์แถวนี้มันเป็นพิษสุนัขบ้าปะเนี่ยเริ่มแปลกๆแล้วพี่เคนต้องไปฉีดยารอบสะดือบ้างแล้วมั้งเนี่ย
เอาปีนต้นไม้ไม่ได้หรอโหนึกว่าปีนต้นไม้ได้นะเนี่ย
เอ้ยเป็นไหนเล่ามาอยู่พี่เคนหน่อยสิอุ้ยตัวหายากเลยเนี่ย
ไม่อยู่กับนายหรอกนะ
มาอยู่เปล่าโอ้โอ้โหตกเขาเลย
อุ้ยแต่ว่าเลือดเหมือน player เลยอะเลือดไม่เยอะ
อ้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยเจ้าโคอาล่าอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ตุ้มตุ้ยมากเลย
แม่ตามจับไม่ทันน่ะเสียดายจัง
ไม่อยากจะอยู่กับนายหรอกอยู่กับนายอดตายแง่มๆเลย <laughs> อุ๊ยเขาไปแล้วว่ะเขาไม่อยากได้หมีโคล่าไปเลี้ยงจริงๆหรอถ้าอย่างนั้นเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวอื่นบ้างดีกว่าเนาะนี่เลยเราจะแปลงร่างเป็นเจ้าป่าช้างพลายน้อยมาแล้วจ้าตัวใหญ่ยักษ์แต่ว่าน่ารักนะมีงวงมีงาฟาดงวงฟาดงาได้ด้วยนะแปรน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 เอาละมาแล้วอุ้ยดูดิเดินยกแยกแย่เลยพ่อพลายน้อย เอาละแปรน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 เอ้าหายไปไหนล่ะโอ้ยเจ้าของหมู่บ้านไม่อยู่เนี่ยโอ้ยบ้านนี้น่าทำลายจังเลยอ่ะโอ้ยถ้าเกิดแบบว่าเจอช้างตกมันเนี่ยก็จะเดือดร้อนหน่อยนะ <laughs> เราก็จะเป็นช้างตกมันไปเผาบ้านพี่เคนดีกว่า อุ๊ยอ๋อกำลังเก็บของอยู่ในกล่องอยู่พอดีเลยถ้าอย่างนั้นก็ปฏิบัติการเผาบ้านเลย
เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะ
แปรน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 
เฮ้ยอะไรน่ะเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอ้ร้อนร้อน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเราเป็นช้างเรามีเกราะป้องกันแต่ว่าเราเดินสโลว์หน่อยนะ
ช้างยักษ์ แล้วทำไมมันถึงไฟไหม้แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ฝีมือแกเจ้าช้างโอ้โห
โอ้ยรู้ได้ไงเป็นฝีมือเขาอ่ะ
ตายแล้วว่ะ เดี๋ยวกันแล้วจะมาเผาบ้านพี่เคนทำไมโอ้อุ้ยอุ้ยเดินฟันผิดโอ้โหแย่แล้ว
เฮ้ยตีเขาไปก็เท่านั้นแหละ หลอดเลือดเขามีตั้งหลายชั้นนะ
โอ้โหดูงามันดิโอ้โหเกือบตายแล้วเมื่อกี้อ๋อเกือบไปเกือบไป
อุ้ยร้อนร้อน เดี๋ยวก็ขวิดให้ซะเลยไอเห็นเปล่าเดี๋ยวเอางางัดซะเลยนี่
โอ้ไม่บ้านพี่เคนแหวกหมดแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็แบบว่าไปเผาบ้านเขาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาแปลงร่างเป็นเจ้าลิงจ๋อดีกว่านะไปช่วยเขาสร้างบ้านเพราะว่าเจ้าลิงจ๋อเนี่ยเหมือนเลยนะดูดิอุ้ยดูท่ามันเดินดิ <laughs> เอ้ยมันไม่ได้เดินแข็งทื่อนะไม่มีท่าเดินเหมือนลิงด้วยนะ
เออบ้านพี่เคนเป็นรูหมดแล้วอ่ะช้างเมื่อกี้ไปไหนอะเนี่ยโอ้พังหมดเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาซ่อมให้ เขาซ่อมได้นะ
เหลือแต่เตียงอะดูดิโอ้โหหลังคงหลังคาก็ไม่เหลือเลยอ่ะ
ยักยักขอก ยักยักขอกยักยักขอก
พังหมดแล้วเนี่ย
โอ้เจ้านาย
อ้าวเจ้าลิงลิงมาจากไหนเนี่ย
น่าสงสารจังเลยพ่อหนุ่มน้อย
ไปซะเถอะเจ้าลิงน้อยพี่เคนไม่มีอะไรจะให้แล้วหมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวดูดิพี่เคนไม่มีกล้วยให้หรอกนะ
ไม่เอากล้วยก็ได้
ขนมปังไหมอ่ะอ้าวเฮ้ยอุ้ยกัดเจ็บอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวช่วยสร้างบ้านให้นะนี่เขาบอกว่าเป็นลิงก็ลุยได้นะ
โอ้โหนี่มันอะไรนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่านายจะซ่อมบ้านพี่เคนด้วย diamond เหรอว่าแต่ว่านายไปขโมยใครเข้ามาในเพชรทองถอยมาจากไหนเนี่ยรวยมาจากไหนเจ้าลิงน้อย
ใช่แล้ว ขโมยมาจากนักท่องเที่ยวอะนะ
โอ้โห สีฟ้าอร่ามเหลือเกิน
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะเขาก็ให้แบบติปฉันมาเยอะฉันก็เลยเก็บไว้อะนะ
อย่าบอกนะว่าจะซ่อมทั้งหลังให้พี่เคนเป็น diamond จริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วกำแพงบ้านของนายจะกลายเป็นไดมอนด์ทั้งหมดเลยนะ
โอ้ ย สวยจังเลยว้าวบ้านใหม่ของพี่เคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยขอบคุณนะเจ้าลิงจ๋า
เป็นไงถูกใจเปล่าถูกใจเปล่า
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่หลอดแสงไฟกบให้หน่อยละกันนะ
โอ้โหฮารุฮาราอารามตาว้าวยังสวยนะ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยขอบคุณนะคุณลิงจ๋าโอ้โห
ได้ป่ะได้เปล่า แต่บ้านก็เล็กไปหน่อยนะเหมือนอีกลูเลย
ขอหลังคาสีทองหน่อยได้ไหมหลังคาไม้ไม่เข้ากันเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้เตรียมทองมา เอาแค่นี้ไปก่อนขี้เกียจเปิดโหมดแล้ว <laughs> หมดหน้าที่ของเราแล้ว
โอ้ยสวยจุงอ้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวคุณลิงจ๋ากลับมาก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยทำไมตอนนี้ยังไหม้อยู่เนี่ย
เขาไปก่อนนะหมดหน้าที่เขาแล้ว ไปดับไฟเลย
อ่ะเดี๋ยวคุณลิงลิงจ๋ากลับมาก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไป
<laughs> ไม่ต้องตามมา แต่ต้องรีบแปลงร่างเป็นตัวอื่นแล้วล่ะ
อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย
เจ้าลิงเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะเราก็จะมาแปลงร่างเป็นวัวกระทิงเขาเรียกมันว่าวัวกระทิงแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนวัวกระทิงมากเลยอะ นี่มาทำท่าขวิดได้ด้วยเหรอ
อ่าวันนี้เราเจอสิ่งดีๆเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยชีวิตดีดีเอาเฮ้ยเฮ้ย
หมอหมอ หมอหมอ ขวิดได้นี่นะ
ไอ้เจ้ากระทิงป่ามาจากไหนเนี่ย
ไม่เคยเห็นวัวขวิดละ เอาเป็นวัวกระทิงนะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมากัดพี่เคนทำไมเนี่ยไปตกมันมาจากไหนโอ้ตายแล้วว่ะ
หมอหมอ ไม่ได้กัดนะเขาเรียกขวิด
เดี๋ยว พี่เคนก็ไม่ได้มีผ้าแดงซะหน่อยอ๋อคุณโกเลมครับคุณโกเลมช่วยด้วยโอ้โห
มีที่แขนไงล่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้เกือบตายนะเอาเฮ้ย
ฉันเป็นวัวนมนะรู้เปล่า
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่มันขนมเค้กนี่นะขนมเค้กจริงด้วยอย่าบอกนะว่านายไม่ใช่วัวป่าจะเป็นวัวเค้กเหรออ๋ออุ้ยแล้วทำไมต้องกัดด้วยเนี่ย
นี่ฉันสามารถคลอดเค้กออกมาได้ด้วยนะ ใช่ฉันคือวัวเค้กถูกต้มแล้ว
อุ้ยอร่อยจุงเบย
ไม่ได้ฉันห่วงเค้กของฉันนะ
ว้าว แซ่บเวอร์อุ้ยดีจุง
ไม่ให้กินหรอก วางล่อไว้แบบนั้นนั่นแหละ นายไม่ได้กินแน่นอน
ขอกินด้วยดิขอกินหน่อยขอกินหน่อย
อย่ามาแย่งของเขานะ ไม่ให้กินหรอกไม่แบ่งหรอกไม่แบ่ง
ถ้าไม่รังเกียจไปให้ที่พี่เคนที่บ้านด้วยด
อียากกินนะเด้
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
เดี๋ยวเราจะเสกเค้กให้พี่เคนเขาที่บ้านด้วยเนาะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะให้พี่เคนจริงๆเหรอ
เสกเค้กให้ปิดประตูบ้านไปเลย
โอ้ขอบคุณนะอาจุ๋ย
จะได้เข้าบ้านไม่ได้
เฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปวางไว้ข้างในดิคุณวัวเฮ้ยแล้วพี่เคนจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย
แต่เราเข้าบ้านตัวเองไม่ได้นี่นะ
เดี๋ยว ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้ให้วางไว้อย่างนั้นคุณวัว
ก็กินไปดิ กินไปเดี๋ยวมันก็หมดเองแหละ
เอาไว้กินในบ้านดิโอ้โหตายแล้วว่ะแล้วจะกินยังไงเนี่ยแล้วจะเข้าบ้านยังไงอ่ะโอ้แย่แล้วกำลังจะมืดแล้วด้วยอ่ะ
นั่นแหละกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เข้าได้เองแหละ
แย่แล้ว
อะกินบ่อยๆกินเยอะๆนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นตัวอะไรดีนะ เอาเป็นเจ้าแรดดีกว่าเนาะนี่ดูดิมันมีนอแบบนี้ด้วยเนาะ น่าจะเป็นแบบพวกแรดเผือกอะนะนี่แรดขาวอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหตัวใหญ่อะเนี่ยดูหลอดเลือดดิ โอ้โหหลอดเลือดตั้งหลายชั้นน่ะถึกอยู่นะ เพราะว่ามันตีแรงไอ้ควิดเลย ใช้นอควิดได้ด้วย
อ๋อโอ้ยแลกมาจากไหนเนี่ยโอ้โหตายแล้วว่ะตัวเบ้อเร่อเลย
มาขโมยกินเค้กเลยนะขอกินเค้กหน่อยหน่อย
เฮ้ยนั่นมันเค้กไม่เค้กนะหยุดเลยนะไอ้เจ้าแรดไปหากินเองนี่เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันยิงขี้มูกมันได้ด้วยเหรอว่าอะไรเนี่ย
เอาล่ะ ไม่ใช่ขี้มูก
อีน่าเกลียดและซกมก
และที่ไหนเขามีขี้มูกกันบ้างเรา
เออโอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว เออเข้าบ้านดีกว่า
เดี๋ยวดิแบ่งกันมั่งดิเอาแต่กินคนเดียวดิ
เอาละอ่าอยู่ในบ้านแล้วกันถ้าทางจะปลอดภัยนะไอ้เจ้าแรดบ้าตัวนี้มันคงเข้ามาไม่ได้หรอกนะ
คิดเหรอว่าจะเข้าไม่ได้อ่ะ เอาไม่ได้แต่ว่า
แน่จริงก็มาดิเอาเฮ้ย
ปิดประตูได้นะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ออกได้เปล่าได้เปล่าเดี๋ยวไอ้มี pickaxe เหรอเฮ้ย
เฮ้ย แล้วมันออกไงเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้าแรดมาตันทางไม่เคยทำไมเนี่ย
ในเมื่อยังออกไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเราจะวางที
เฮ้ย อะไรของเจ้าแรดตัวนี้นะ
เอ็น ทีแกล้งพี่เคนนะ
เอาละไปไหนแล้วนะเมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้เลยนี่นะ
ระเบิดตุ้มไปเลย ปึ๊บนั่นแหละนั่นแหละ
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
ซุซ่าซุซ่า
เออทีทีที ที เอ็น ที โอ้ไม่โอ้โหบ้านโอ้ไม่บ้านพี่เคนไปหมดแล้วอ่ะโอ้โหดูดิเฮ้ยไอ้เจ้าแรดบ้าคุณลิงจ๋องกูสะสมมาในพี่เคนนะ diamond พี่เคนโอ้ไม่ดูดิแหว่งหมดเลยอ่ะหายไปครึ่งหลังแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเสียดายไปนะนายได้มาฟรีไม่ใช่เหรอ
สงสัยหมู่บ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบอพยพมาดีกว่า
ไปละดำน้ำหนีกันละ เดี๋ยวเราก็จะมาแปลงร่างเป็นนกฟลามิงโก้นะคะ
เฮ้ยอยู่กับสัตว์ป่านี่มันลำบากจุงเบย
อืมนกฟลามิงโก้อยู่ในนะอ่ะเจอละนี่ไงแปลงร่างเป็นนกฟลามิงโก้เจ้านกตัวนี้ก็ เลือดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่มีความน่ารักแต่ว่าน้องทำอะไรมากไม่ได้หรอกแต่น้องร้องเป็นเสียงนกแบบนกฟลามิงโก้ได้นะเราจะแกล้งไปยืนข้างๆเขาแล้วก็ปล่อยปลาปักกระเป้าตอดเขาซะเลย
ต้องรีบอพยพแล้วล่ะเดมอนไปด้วยดีกว่าเอ้าเฮ้ย
อะไรต่อยอะไรต่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแย่แล้ว
อะไรตอด
เฮ้ยเจ้าฟลามิงโก้นี่แกหาปลาปักเป้ามาด้วยทำไมเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวยังไม่ทันได้เก็บ diamond เลยโอ้ย
มันเป็นเพื่อนของฉันเองล่ะ
ได้มานิดเดียวเองอ่ะไม่ได้แล้วรีบหนีกันดีกว่าโอ้ยฟลามิงโก้ผีสิงหรือยังไงกันเนี่ยหรือเป็นผีดิบอ่ะ
ไปด้วยดีอ่ะหน่อย
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยนี่นี่เอาไปเอาไปไปเอาไปกินซะนะแล้วอย่ามายุ่งกับพี่เคนนะเดี๋ยวพี่เคนจะไปแล้ว
ไม่พอหรอกปลาแซลมอนมันน้อยไปนะ
อยู่ไม่ได้แล้วจ้าขึ้นเรือดีกว่า
อ้าวอ้าวอย่าเพิ่งไปดิโอ้ทำไมรีบไปเนี่ยทางงานต้องรีบแปลงร่างเป็นปลาวาฬซะแล้วฟืบนี่ม้วนตัว
อ่ารอดสักทีไปดีทางไหนดีนะ
ไปด้วยดิ ขอนั่งเรือไปด้วย
เอ๊ะทำไมอย่างหนัก
เอ้ยรอด้วยอย่าเพิ่งไป
เอ้าเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ไหนขึ้นมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะไม่เอาไม่ไปกับสัตว์ป่าแล้ว
หันมาดูหน่อยดิหันมาดูหน่อย อะโดยทำไมขี้งกเนี่ยขอโดยสารไปด้วยก็ไม่ได้หรอ
โอ้ยแถวนี้เถื่อนเหลือเกิน อยู่ไม่ได้แล้วครับไปดีกว่า ช่วยพี่เคนด้วยไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวลากันกลับมากัน ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เล่นแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบสัตว์ป่าน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย